วันนี้จะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนเข็มของจักรโพ้งรุ่น สี่สองสามสี่ ดี กันนะคะ เข็มจักรโพ้งจะใช้ทั้งหมด สอง เส้นด้วยกันนะคะ แบบนี้ อ่า ให้เห็นนะคะว่า สอง เข็มนี้เห็นไหมคะ ความสูงของเขาก็คือไม่เท่ากันนะคะ นี่เห็นไหมเอ่ยนะคะ ความสูงของเขาไม่เท่ากัน ความสูงของเข็มด้านซ้ายจะสูงกว่า สูงกว่า แล้วตำแหน่งของการเอ่อไขน็อตหรือไขสกรูตรงนี้ก็คือถ้าเกิดเข็มซ้ายจะอยู่อันบนนะคะ ถ้าเป็นเข็มขวาจะอยู่อันล่างนะคะ ไขน็อตใช้แค่สองรูนี้นะคะ สองรูนี้ไม่เกี่ยวนะคะ อันนี้จะเป็นของตัวยึด เขานะคะ ไขแค่สองอันนี้เท่านั้นนะคะ ถ้าต้องการเปลี่ยนเข็มด้านซ้าย ไขด้านบน ถ้าต้องการเปลี่ยนเข็มด้านขวา ไขด้านล่างนะคะ เดี๋ยวหนูจะทำให้ดูหนึ่งครั้งนะคะ เดี๋ยวหนูจะเปลี่ยนวิธีเปลี่ยนเข็มด้านบนละกันเนาะ ดูนะคะ เอามือจับไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ใช้สกรูไข นะคะ จิ้มลงไป แล้วก็ไขออกมาเนาะ เนี่ยค่ะ ก็จะหลุดมา ง่ายๆเลยนะคะ แบบนี้ นะคะ เข็มนะคะก็จะมีด้านมนนะคะ และกับด้านแบน นะคะ ให้เราใส่ด้านแบนเข้าไปนะคะ และข้อควรระวังนะคะ ใส่สุดไม่สุดทำยังไง ทำยังไงถึงจะมองเห็นนะคะ วิธีการใส่ก็คือ ใส่เข้าไป นะคะ แบบนี้ ค่อยๆใส่เข้าไปนะ สังเกตให้เพื่อนๆสังเกตตรงนี้ ตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ นะ ดันขึ้นไปให้สุด นะ เห็นปะ เออ เห็น เห็นที่ขยับใช่ไหมคะ ถ้าสุดแล้วเห็นไหม เข็มอันนี้จะสุดตรงนี้เลยนะคะ บางคนใส่ไม่ถึงนะคะ ไม่ได้นะคะ ต้องใส่ให้ถึงให้สุดตรงนี้นะคะ พอได้แบบนี้แล้วก็ไข นะคะ ส่วนเข็มด้านขวาก็เหมือนกัน นะคะ ดันเข้าไปให้สุดนะคะ แต่ก็คือข้อควรระวังอีกนิดนึงก็คือ เข็มสองอันจะไม่เท่ากัน อันนี้คือถูกต้องนะคะ โอเคค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นวิธีการเปลี่ยนเข็มของจักรโพ้งรุ่น สี่สองสามสี่ ดี ค่ะ